สวัสดีครับวันนี้ HugAsia Channel พามาที่เค้กบ้านฉันครับ My Home Cake Handmade at Loei Province HugAsia Channel เราจะมาซื้อเค้กกันครับวันนี้ Oh, here is uh, another languages of ice cream. Ice cream sorbet ice cream gelato. ซื้อเค้กนะครับ เอาเค้กบานอฟฟี่พายครับ แล้วก็เอาเครปเค้ก
เอาซอสอะไรครับซอสซอสคาราเมล
เอาคาราเมลครับ เอาคาราเมล
โอ้ขอโทษครับ
<laughs>
หัวแต่ดูกล้อง
ขอถ่ายเลยนะพี่นะ
ตามสบายครับ
ก็นี่ครับ
ที่ร้านเค้กมะพร้าวจะขายดีครับ
อ๋อ
ตัวนี้ครับ
โอเค เอามะพร้าวอีกอันหนึ่ง I just I just bought the crepe cake, coconut cake, and banoffee cake, banoffee pie. They also have ice cream. เอาไอศครีมกินเล่นอยู่นี่สักอันหนึ่ง เอากล้วยหอมคาราเมลครับให้ที่หนึ่งแซนด์วิชรู้สึกไปเที่ยวเยอะๆนี่อ้วนก็ที่นั่งนี้ฮะ เรามานั่งตรงนี้ ดู ผมจะชิมไอศกรีมครับ เป็น banana caramel อร่อยครับ สุดยอด ได้กลิ่นกล้วย แล้วก็คาราเมลตามมาทีหลัง I can feel banana, smell of banana followed by caramel. I can feel เนี่ย banana กลิ่นของกล้วยครับ แล้วก็ตามด้วยคาราเมล Thanks for watching. บ้านฉัน Homemade.